นางร้ายขอจบดราม่า ปลดล็อกพร้อมจะเซ็นใบหย่าให้สามี รอคุยสินสมรส ในที่สุดนางร้ายคนดังก็ตัดสินใจเด็ดขาดแล้ว หลังจากเจอมรสุมชีวิตกระหน่ำครอบครัวอย่างหนัก สามีที่แต่งงานกันมานับสิบปีจนมีลูกด้วยกัน เจอเรื่องราวมาด้วยกันมาก็เยอะ จู่ๆสามีตัวดีก็แอบนอกใจไปมีบ้านเล็กบ้านน้อย ให้นางร้ายได้ปวดใจอยู่เป็นระยะ แต่ก็ทำใจหลับตาข้างหนึ่ง ถือว่าต่างคนต่างอยู่ เขาก็อยู่ส่วนเขา เราก็อยู่ส่วนเรา ไม่ล้ำเส้นกัน มองเป็นเรื่องธรรมดาของผู้ชายเจ้าชู้ แต่พอนานเข้าสามีกลับได้ใจ เริ่มหนักข้อขึ้น ถึงขั้นเลี้ยงดูปูเสื่อสาวคนใหม่เป็นเรื่องเป็นราว ควงไปไหนมาไหนแบบเปิดเผย ไม่สนใจเมียที่ทำงานหาเงินอย่างหนัก แถมยังกรีดแผลลึกเข้าไปอีก ไปพูดนอกบ้านว่าเตรียมจะหย่ากับเมีย เหิมหนัก ถือใบหย่าเข้ามาบ้าน มาท้าหย่ากับเมียอยู่หลายครั้งเมื่อเจอมรสุมชีวิตหนักหน่วง ยิ่งช่วงหลังที่พฤติกรรมสามีหนักข้อขึ้นทุกวัน เลยเป็นการปลดล็อกทุกอย่าง ล่าสุดนางร้ายคนดังตัดสินใจเด็ดขาด ขอเริ่มต้นชีวิตใหม่แบบสวยๆ ตกปากรับคำว่าจะเซ็นใบหย่าให้สามีที่กดดันมาตลอด รอแค่ว่าคุยเรื่องสินสมรสให้ลงตัวเมื่อไร นัดเจอกันที่อำเภอได้เลย